จังหวัดพังงา และชาวจังหวัดในกลุ่มอันดามันไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตกระบี่ระนอง รวมทั้งประเทศใน10ชาวจังหวัดภาคใต้ใน14จังหวัดนะครับ พร้อมที่จะรับ ต้อนรับนักท่องเที่ยวทั่วโลกมาเยือนนะครับ เพราะถือว่าวันนี้ แหล่งท่องเที่ยวนะครับที่ของประเทศไทยเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวติดอันดับโลกไปแล้ว ผมและชาวจังหวัดพังงารวมทั้งนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ที่กำลังจะเฉลิมฉลองต้อนรับปีใหม่นะครับ อยู่ที่บ้านเขาหลักอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาในวันนี้ มีอยู่นับแสนคนนะครับ ขอส่งความปรารถนาดีไปยังพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศ และนักท่องเที่ยวทั่วโลก ขอให้มีความสุขกับการเฉลิมฉลอง ปีใหม่นะครับ ขอให้พบกับสิ่งที่ดีงาม อันเป็นสิ่งที่เป็นมงคลตลอดไป ผมขอนำทุกท่านก้าวสู่ศักราชใหม่ ปี 2555 ที่จังหวัดพังงาแห่งนี้ณ บัดนี้ครับ
Dr. Prompong, the governor, and the
ท่านผู้ชมครับและนี่ คือบรรยากาศทั้งหมดนะ ครับของจังหวัดพังงานะครับที่
other local officials,
เขาหลักซีวิวรีสอร์ทจังหวัด
all of you from Scandinavia and other countries.
พังงานะครับพิธีเปิดก็เป็นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็คาดว่าตอนนี้ ทั้งประเทศนะครับก็คงจะตื่นเต้น
Happy New Year.
แล้ว ก็มีการ
Very, very Happy New Year
จัดเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันทั่วทุกที่นะครับแล้วก็ประชาชนทุกคนนะครับ
from us. Thank you. Sorry that
รวมถึงผมนะครับก็ตื่นเต้นไปด้วยนะที่เราจะเข้าสู่ศักราชใหม่แล้ว
I cannot translate because the
2555 นะครับ
that long, but I wish you all the best for this coming new year.
555 นะครับขอให้ท่านผู้ ชมทุกท่าน มีความสุขกับ ปีใหม่ที่จะถึงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับสำหรับทุกท่านที่อยากจะให้ประเทศไทยมีความสุขนะฮะก็ขอให้ทุกท่านทำแต่สิ่งดีๆนั่นเองนะครับและนี่คือบรรยากาศทั้งหมดที่จังหวัดพังงานะครับผมรัฐกรทองหนูพร้อมทีมงานทุกคนขอบพระคุณสำหรับการติดตามในช่วงนี้นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีครับ
Thank you.
กลับมาที่สนามชัยจังหวัดภูเก็ตค่ะ เรายังปักหลักอยู่ที่นี่นะคะ เพื่อเปิดศักราชชมพลุฉลองชัย ตื่นตาตื่นใจแสงสีและสีสันแห่งอันดามันร่วมกันกับ Colorful Countdown ภูเก็ต 2012 ค่ะ และตอนนี้ที่ภูเก็ตนะคะ พร้อมแล้วสำหรับความบันเทิงที่จะมอบให้กับความสุขปีใหม่ที่จะมาถึงค่ะ และแน่นอนว่าคืนนี้สนุกสนานอย่างแน่นอน ขอไปที่เวทีค่ะ พบกับคุณอัมภัยรัตน์นินพังงาค่ะ
ค่ะขอขอบคุณนะคะคุณปัทมาพรด้วยนะคะที่พาเดินชมบรรยากาศรอบๆงานของเรานั่นเองค่ะและขอสวัสดีชาวภูเก็ตนะคะที่อยู่ณที่นี่และประชาชนทั่วประเทศเลยค่ะดิฉันอำไพรัตน์นินพังงานนะคะรับหน้าที่เป็นพิธีกรในงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปี 2555 นั่นเองค่ะ Colorful Countdown Phuket 2012 ณ สนามชัยจังหวัดภูเก็ตนั่นเองค่ะซึ่งกิจกรรมของเรานะคะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 29 และจนถึงวันนี้เลยวันที่ 31 ธันวาคมนะคะโดยภายในงานของเราจะมีซุ้มโคมไฟต่างๆเลยที่จะให้ทุกท่านนะคะได้มาถ่ายรูปกันไม่ว่าจะเป็นซุ้มถวายพระพรนะคะเพื่อในหลวงนั่นเองค่ะและยังมีในส่วนของอุโมงค์ใต้ท้องทะเลนะคะที่ยังมีในส่วนของแสงสีนะคะทุกท่านได้สัมผัสกับสัตว์ใต้น้ำหลากหลายชนิดเลยนะคะและรถโพท้องนั่นเองเป็นรถโบราณนะคะของจังหวัดภูเก็ตนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะบนเวทีของเรายังมีคอนเสิร์ตจากศิลปินมากมายเลยนะคะที่จะมาให้ความสนุกความบันเทิงนั่นเองค่ะไม่ว่าจะเป็นนะคะปงลางสะออนนะคะคุณต่ายอรทัยค่ะคุณหญิงทิติการนะคะคุณพงษ์พัฒน์วชิระบรรจงนะคะคุณซีมันชนาวีค่ะเคโอติกนะคะรวมไปถึง รูม 39 และคุณเบ้นพรชิตาด้วยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเรามีในส่วนของการชมคอนเสิร์ตศิลปินคนแรกเลยที่จะมาสร้างความสนุกและความเพลิดเพลินให้กับชาวพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตนะคะ อยากได้ใครขึ้นมาก่อนคะ เอาเลยค่ะก่อนอื่นเลยนะคะขอเชิญพบกับคุณซีมันชนาวีได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ วัดกันตัว แม้กลัวต้องยอม ฉันคงต้องพร้อมยอมให้เขา ยืนข้างๆเธอ แต่วัดความเข้าใจ เห็นด้วยใช่ไหมเธอ ว่าไม่เคยเจอใครเข้าใจ เหมือนเธออย่างฉันเลย อยากให้ลองเข้ามาคบจบแบบไหนไม่สำคัญได้ทั้งนั้นก็เพราะฉันมันไม่แค่ อย่างตัวฉันคนคนนี้มันไม่เคยมีข้อแม้ได้ดูแล เธอก็เอาแล้วว่า เยี่ยมมาก ไม่ทำร้ายให้เธอต้องมีสักน้ำตาในชีวิตนี่ก็หัวใจ และมีร่างกายให้เธอให้เธอหมดเลยนะแค่บอกฉันมา คนอย่างฉัน มีสิทธิ์รักเธอ ได้แค่ไหน ในขอเสียงกรี๊ดพร้อมๆกันดังๆหน่อยแล้ว สุดยอดมากๆช่วยกันร้องด้วยนะ ถ้าฉันเป็นเธอ จะลองพิสูจน์ รักด้วยอารมณ์ด้วยหัวใจไม่ต้องไปใช้สักแค่ผลเพราะคำว่ารัก ขึ้นอยู่ที่คนสองคน อย่าให้ใครๆหลายคน มาตัดสินเรา อยากให้ลองเข้ามาคบจบแบบไหนไม่สำคัญได้ทั้งนั้นก็เพราะฉันมันไม่แคร์อย่างตัวฉันคนคนนี้มันไม่เคยมีข้อแม้ได้ดูแล เธอก็เอาแล้วว่ายังไงก็ได้ ง่ายง่ายแต่เหงายังไงก็เอาเข้าใจรับรองว่าปลอดภัยไม่ทำร้ายให้เธอต้องมีสักน้ำตาในชีวิตนี่ก็หัวใจ และนี่ร่างกายให้เธอให้เธอหมดเลยนะแค่บอกฉันมา คนอย่างฉัน มีสิทธิ์รักเธอยังไงก็ได้ง่ายง่ายแต่เหงายังไงก็เอาเข้าใจรับรองว่าปลอดภัยไม่ทำร้ายให้เธอต้องมีสักน้ำตาในชีวิตนี่ก็หัวใจ และนี่ร่างกายให้เธอให้เธอหมดเลยนะแค่บอกฉัน คนอย่างฉัน มีสิทธิ์รักเธอได้แค่ไหน รอนานไหม <laughs> สวัสดีนะฮะสวัสดีทุกๆคนนะฮะ <laughs> ตื่นเต้นได้กลับมาบ้านเกิดตื่นเต้นมาก ในขอเสียงกรี๊ดคนภูเก็ตอีกรอบนึงดังๆหน่อยแล้ว สุดยอดมากๆอ่ะซีไม่ได้เตรียมมาแค่เพลงเดียวนะฮะยังมีอีก ซิงเกิลหนึ่งที่เป็นเพลงเร็วรู้หรือเปล่าเพลงอะไร ไม่รู้ <laughs> อ่ะเอาเป็นว่าถ้าได้ยินแล้วร้องเป็นก็ช่วยกันร้องด้วยนะครับไปฟังเลยฮะ สวัสดีฝั่งนี้นะฮะ ร้องได้หรือเปล่า อย่ามาทำเป็นยึกเป็นยื้อจะฮือจะอืออะไรนะ เธอมาทักไม่รักอย่ารักไม่กิ๊กยังกักมันเกินไปหน่อยนะเธอแต่ฉันน่ะชอบเธอ มีไรมาแต่เธอจะชอบใครฉันไปห้ามด้วยเหรอ ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนี่มันเรื่องส่วนรวมส่วนรวมใจเอาไปกองไว้ที่เธอ ไม่รักฉันบ้างก็แล้วไป แต่อย่าหวั่นไหว ก็ลากันหากบังเอิญเซมาบอกเลยนะจะดูแลให้อย่างดี ไม่รักฉันบ้างก็แล้วไป แต่ขอเธอได้ไหมช่วยมาเป็นแฟนแค่นี้ ไม่รักก็เอ็นดูฉันทีไม่รักดีแต่รักเธอ รักดีหรือเปล่า ช่วยกันร้องนะ มาทางไหนก็ไปทางนั้นแต่มากับฉันต้องไปพร้อมเธอ ที่มาชิดไม่คิดมาซึ้งกลัวเดียวคิดถึงแล้วเธอจะตามไม่เจอแต่ฉันน่ะชอบเธอ มีไรมาแต่เธอจะชอบใครฉันไปห้ามได้หรอ ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนี่มันเรื่องส่วนรวมส่วนรวมใจเอาไปกองไว้ที่เธอ พร้อมๆกัน เยี่ยมมาก แต่อย่าหวั่นไหว ก็ลากันหากบังเอิญเซมาบอกเลยนะจะดูแลให้อย่างดี ไม่รักฉันบ้างก็แล้วไป แต่ขอเธอได้ไหมช่วยมาเป็นแฟนแค่นี้ ไม่รักก็เอ็นดูฉันทีไม่รักดีแต่รักเธอ ขอเสียงกรี๊ดคนรักซีอีกรอบหนึ่งได้ไหม
เอาน่ะคนมันคิดจะรักน่ะเจอกันแค่คิดจะทักน่ะไม่เอ็นดูแต่มาดูก็ดีนะ
น่ารักมาก
ไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดยากไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดนะอ่ะอ่ะอ่ะ
รักซีจริงๆต้องช่วยกันร้องดังๆนะครับโอเคเปล่า ไม่รักฉันบ้างก็แล้วไป แต่อย่าหวั่นไหว ก็แล้วกันหากบังเอิญเซมาบอกเลยนะจะดูแลให้อย่างดี ไม่รักฉันบ้างก็แล้วไป แต่ขอเธอได้ไหมช่วยมาเป็นแฟนแค่นี้ ไม่รักก็เอ็นดูฉันทีไม่รักดีแต่รักเธอ ไม่รักก็เอ็นดูฉันทีไม่รักดีแต่รักเธอ เหนื่อยกันหรือยัง ขอเสียงกรี๊ดคนภูเก็ตอีกรอบหนึ่งได้ไหมอ่ะ สุดยอดมากๆนะฮะอ่ะ จะบอกว่ารอบนี้มาแค่2เพลงอย่าเพิ่งกลับไปไหนนะฮะอยากดูซีต่อหรือเปล่า แต่ตอนนี้ซีขอพักก่อนเดี๋ยวซีมาอีกรอบหนึ่ง
ไม่ได้ค่ะไปไม่ได้นะคะชาวภูเก็ตเรียกร้องค่ะ
อ้าว <laughs>
เรียกร้องบอกว่าวันนี้มาถึงจังหวัดภูเก็ตทั้งทีแล้ว ก่อนหน้านี้แอบทราบข่าวว่าอยู่ภูเก็ตอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับใช่แล้ว
เอาแฟนๆรู้หรือเปล่า แต่ดิฉันทำไมไม่รู้ก็ไม่รู้ก็ไม่ได้อยู่นี่แล้วเนาะ
<laughs>
อะไรค่ะอยากจะให้คุณซีนะคะช่วยอวยพรนะคะปีใหม่ให้กับชาวจังหวัดภูเก็ตและก็ประชาชนในประเทศไทยทุกคนเลยนะคะ ได้เลยค่ะ
ได้ครับก็สำหรับปีใหม่ปีนี้นะคะซีก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาแล้วก็สำหรับเด็กๆทุกคนนะคะก็ขอให้เป็นเด็กดีของพ่อแม่นะคะใครที่ ยังทำตัวไม่ดีปีหน้าก็เริ่มทำตัวดีๆได้แล้วนะคะโอเคเปล่า โอ้โหเสียงอ่อยเลย <laughs> อ่ะก็ขอให้ทุกๆคนพบแต่ความสุขนะครับ
โอ้โห ซีอวยพรขนาดนี้นะคะเรียกได้ว่านะคะวันนี้เดี๋ยวคุณซีจะอยู่เขาดาวกับเราไปจนถึงเที่ยงคืนเลยนะคะน้องๆอย่าเพิ่งกลับเรียกได้ว่าเดี๋ยวคุณซีจะขึ้นมาอีกร้องจัดเต็มอีกสัก 20เพลง
ใช่แล้วฮะ ใช่แล้วครับ ใช่แล้วฮะ โอ้โห30แล้วกัน
โอ้โหนะคะเดี๋ยวคุณซีจะมามอบความสนุกความเพลิดเพลินให้กันอีกนะคะแต่ช่วงนี้ค่ะขอพักเบรกโฆษณาสักครู่ค่ะ
<laughs> ครับ